เออ โอ้จะเยี่ยมเลยล่ะครับผมว่า มีคอนเทนต์อะไรไปนำจั่งซี้เนาะ
อยากไปกับแม่ปะ กับแม่ไปเดียว
อืม แจ่มนะครับ แจ่ม แจ่ม เดี๋ยวลองประยุกต์ใช้เบิ่งครับ ลองประยุกต์ใช้เบิ่ง เยี่ยม นะครับ อ่า ลองประยุกต์ใช้เบิ่งครับ อืม นะครับ แจ่มเลยนะครับเนาะ ใกล้แล้วใกล้ครบชั่วโมงแล้ว อีกสองนาที ขอบคุณหลายเด้อครับ คุณหนูหินที่เข้ามาให้ความรู้ดีๆ ได้ลองประยุกต์ใช้เบิ่งครับ เอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา ให้ความรู้ เดี๋ยวลองประยุกต์ใช้เบิ่ง <laughs> เนาะ นะครับ อ่า อยู่เป็นเพื่อนครบชั่วโมง โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ คอมเมนต์จะให้วิ่ง อ๋อ เออ แม่นเนาะ
อ่ะมีเดียวอยู่แล้ว
ขอใหม่ ขอใหม่ นะครับ แม่นครับ โอ้
ต้นจ๋า ต้นจ๋า
ค่าเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งมีคอมเมนต์วิ่งตลอดนี่ก็
ต้นจ๋าที่มีไลน์ให้หนูหน่อยเลยมีไลน์หนูหน่อย
ถือว่าสุดยอดเลยครับผมว่าเนาะ ต้องให้คอมเมนต์ อืม ครับ
ได้ยินในไปต้น
ค่าไหลยาวๆชั่วโมงหนึ่งมีคอมเมนต์วิ่งตลอดนี่โอ้แจ่มเลยเนาะ แห่งแจ่ม เออ นะครับ
เป็น มีชีวิตไว้น้อย อืม
หลายคนคอมเมนต์ หลายคนคอมเมนต์ยิ่งชั่วโมง
มีกันแล้ว
อืม นี่ครับ สุดยอดครับนะครับ คิดคอนเทนต์ไปนำไลฟ์ไปนำเนาะเออสุดยอดนะครับ เออเยี่ยมเลยแหละผมว่านะ คนหลายพิมพ์คอมเมนต์คุยกันในนี้ยิ่งชั่วโมงไปเร็วโอ้ เคเลยครับแบบนี้นะครับ เคเลยครับแบบนี้นะครับเนาะ เราจังได้ก็ได้เนาะให้คนมาคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์คุยกันไปในไลฟ์อย่างนี้เนาะเออนะครับจัดไป นะครับ จัดไปจัดไป นะครับ สุดยอดครับ
อะไรลุงนักเขียนนะ ไม่กระแทกอะไรเลย
ครับโอ้เยี่ยมครับเป็นข้อมูลดีๆครับเดี๋ยว เอามาปรับใส่เบื้องแล้วบัดเนี่ย นะครับ เอามาปรับใส่เบื้องนะครับอืม ผู้ใดบ่ผ่านมาเบิ่งไลฟ์นี่ก็ฝาก กดติดตามช่องหนูหินทันข่าวได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมีความรู้ดีๆมาให้เฮานะครับเนาะ ครับ ก็สิได้ ลงไลฟ์แล้วครับเด้อนะครับเนาะ นะครับเนี่ยครับฝากกดติดตามช่องหนูหินทันข่าวได้เด้อครับ เข้าไปกดติดตามได้ครับเนาะ ครับ ก็ รายละเอียดไว้ส่ำนี้นะครับคุณหนูหินเนาะนะครับก็ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อครับเด้อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับ ครับ ครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ